ที่เป็นคุณยกทีมค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอเสียงปรบมือได้กับสสพึ่งพนิดามงคล
นครจ้ะ น้องพึ่งเป็น ลูกอีสาน ว่าวเราได้ยุ่จากนอก เลยขออนุญาตมาฝากความพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านไทยสมุทรจ้า ได้ยินเสียงน้องพึ่งชายพี่วอปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สี่ครั้ง ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะแสดงว่ายังไม่ง่วงขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งนะคะสสพึ่งพนิดามงคลสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมุทรปราการเขตหนึ่งมาจากเมืองปากน้ำลูกหลานคนธรรมดาลูกชาวบ้านหลานชาวนาชาวอุดรธานี นครจ้ะ น้องพึ่งเป็น ลูกอีสาน ว่าเราได้อยู่จากนอก เลยขออนุญาตมาฝากความ เชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนมื้อนี้มาเว้านำกันมื้อนี้ในโค้งสุดท้ายแล้วที่เรากำลังจะต้องมีนายกเทศมนตรีคนใหม่ ตอนนี้มีผู้ไหนในใจแล้วบ่แม่ แสดงว่ายังไม่มี มีแล้วเบอร์อะไรคะ โอเคเสียงยังเบาอยู่เพราะฉะนั้นน้องพึ่งสิว่าสี่ปัจจัยที่เราจะชนะได้ สี่ปัจจัยที่ แม่ต้องเว้าดังกว่านี้แล้วหกวันสุดท้ายแล้วจำเป็นจะต้องตะโกนออกมาดังๆย่าเว้ากันแอบๆแล้วว่าเป็นอย่างเราต้องส่งพี่อ๊อฟ ไปเป็นนายกเทศมนตรี นครขอนแก่นประเด็นแรกน้องพึ่งเว้ากับเวทีที่แล้วเหมือนกันน้องพึ่งเป็นคนธรรมดาสสพรรคนี้บ่ต้องมีบ้านใหญ่หนุนหลัง บ่ต้องมีเงินหลาย มีความตั้งใจมีความรู้มีความสามารถ มีวินัย ที่พร้อมจะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนงานที่มันเหนื่อยหลายแม่ มันต้องย่างไปหาแม่ซุมื้อซุวันมันต้องเข้าไปถามว่าบ้านเจ้าเป็นจังไหนแน่น้ำท่วมอยู่บ่หน้าบ้านน่ะไฟเป็นจังไหนถนนดีบ่ขยะเก็บบ่ เสียงตามสายได้ยินอยู่บ่จังสิ ต้องเข้าไปหาแม่ เพราะฉะนั้นงานมันเมื่อยมันต้องมีความตั้งใจ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่ง ที่เราจำเป็นจะต้องหาจากผู้สมัครของพรรคประชาชนคือเขาต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วพี่อ้อมเนี่ยย่างมาสองปีแล้วมีผู้ใดก็เคยได้พ่อหน้าอยู่บ่ มีผู้ใดก็เคยเห็นหน้าพี่อ้อมอยู่บ่ น้องพึ่งเสียไปบ้านไหนเขาก็ว่าคุณนาคุณตากันดีอยู่แล้วมั่นใจกันอยู่แล้วมันบอเมื่อนี้อยากมาฟังคนจากภาค confirm อีกเที่ยนึงอีกสักหน่อย น้องพึ่งกับสีว่าว่าพี่อ้อมเนี่ยสู่มานำกันตั้งหลายปีละย่างมานำกันซอยป้อเทศงานในสภาน่ะนานแล้ว เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยเขาพูดปัญหาพ่อแม่พี่น้องเทศบาลนคร เขาพูดว่าเขาเข้าไปเขาต้องเข้าไปแก้อีหยัง เขาพร้อมที่จะเข้าไปรับใช้พี่น้องประชาชนแล้วค่ะ เพราะพ่อแม่ ถามสสใหญ่ ประชาชนทั่วไปก็สิบอกว่าสสสำคัญสสใหญ่สสรับเรื่องแล้วต้องแก้ได้ แต่ตามอำนาจแล้วนะสสบ่มีเงินในมือจากบาทงบประมาณบ่มีในมือจากบาทไผแก้ปัญหาหลุมถนนหน้าบ้านให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ นายกเทศ ไผแก้ปัญหาไฟฟ้าให้พ่อแม่แม่ได้ ไผแก้ปัญหาขยะให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ เด็กน้อยรพสต ไผไปจัดสรรงบประมาณอุดหนุนได้ เรายุพี่เนี่ยงบประมาณปีละ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าล้าน สี่ปีเป็นเท่าไหร่ เกือบหมื่น เราว่าพ่อแม่แม่ว่าสี่ปีมันเฮ็ดให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นได้อยู่บ่หากเรามีคนเก่งคอร์รัปชันนะ มันได้แน่นอนเพราะฉะนั้นสำคัญหลายๆปัจจัยแรกเขาเป็นคนธรรมดาเขามีความตั้งใจเขามีความรู้ความสามารถอันที่สองเขามีนโยบายยี่สิบกว่านโยบายมาพร้อมรอเสิร์ฟพ่อพ่อแม่แม่แล้วมีใบปลิวในมือกันอยู่บ่น้องพึ่งขอชูให้เบิ่งแน่ พ่อพ่อแม่แม่ลองเปิดอ่านเบิ่งอยู่บ่ ลองอ่านเบิ่งข้างในก้อนเด้อแม่แก้ปัญหารถติดเขาก็เขียนไว้แก้ปัญหาว่ามีหมอลงหมอลำไม่อย่างบ้านตะกี้เขาว่านะโอ้ยเดี๋ยวนี้นะบ่มีเลยนครขอนแก่นบ่มีหมอลำให้เบิ่งเลย เราก็มีนโยบายส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมอยู่ เรามีนโยบายหลายด้านมาให้พ่อพ่อแม่แม่เบิ่งอยากได้อยู่บ่แม่ อยากได้นายกที่เขาสิเฮ็ดงานจังซี่อยู่บ่แม่ จังสั่นกาเบอร์สี่ อันที่สาม อันแรกเขามีคนตั้งใจมีความรู้ความสามารถแม่นบ่อันที่สองเขามาพร้อมนโยบายเสร็จสรรพแล้ว เหตุผลที่สาม เขาเป็นคนจากพรรคประชาชนที่เป็นสสของพ่อพ่อแม่แม่อยู่แล้วแล้วพ่อพ่อแม่แม่ก็มีสจอยู่แล้ว มีสสแล้วมีสจแล้วอยากได้นายกเล็กอีกคนหนึ่งบ่ นั่นมันสิได้ทำงานกันแบบไล่ลอยโลก ทำงานกันเป็นทีมสสลูกปัญหาสจก็เอาไปเว้าในสภาจังหวัดแล้วก็ต้องมีนายกเล็กผู้เฮ็ด นโยบายให้พ่อพ่อแม่แม่ ผู้ที่จะเป็นคนทำจริงๆกับมือ อบจมันไม่ได้มีในพื้นที่ในมือเยอะขนาดนั้นนะคะเจ้าของถนนเจ้าของขอบคลองเจ้าของพื้นที่ในเขตเทศบาลเนี้ยคนที่ดูแลยกเทศมนตรีเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องให้ความสำคัญกับคนนี้มากๆอย่าคิดว่าเลือกตั้งเล็กแล้วไม่ต้องมาก็ได้ลูกไปเรียนเถอะไม่ต้องมาก็ได้ไปไปทำอย่างอื่นเถอะอย่าคิดแบบนั้นนะคะนายกเทศบาลสำคัญมากๆเพราะฉะนั้น สิบเอ็ดพฤษภาเรามีนัดกัน และปัจจัยข้อสุดท้ายอันที่สามเนาะเขาเป คนจากพรรคประชาชนเขาซ้อยกันทำงานแบบไร้รอยต่ออันที่สี่ เรากล้าที่จะให้คำมั่นสัญญากับพี่น้องประชาชนว่าเราจะไม่ทำทุจริตคอร์รัปชัน คำมั่นสัญญาเดียวที่เราจะให้ได้คือเราจะทำการเมืองโปร่งใสงบประมาณทุกบาททุกสตางค์ตรวจสอบได้ใช้จ่ายอย่างคุ้มค่าเอาประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นหลัก เพื่อพิสูจน์ตัวเองผ่านการเลือกตั้งครั้งนี้เพราะพ่อแม่แม่อยากเห็นรัฐบาลก้าวไกลแม่นบ่เที่ยวที่แล้วน่ะ ว่าทันได้เห็นแม่นบ่ มันยังว่าทันได้เห็นเทียมันเกิดเหตุการณ์ขึ้น แต่ตอนนี้เรามีโอกาสที่ได้เห็นคนที่เชื่อแบบเราคิดแบบเราเขาไปนั่งบริหารงบประมาณเกือบหมื่นล้าน ในบ้านเขาเอาบ่ ลองเบิ่งค่ะน้องพึ่งขอโอกาสเที่ยนี่ให้พี่อ้อมเบอร์สี่และกับสจเบอร์สิบสามถึงสิบแปดให้เขาไปเฮ็ดงานพิสูจน์ความสามารถลองเบิ่ง ขอทองน้องห้องน้องว่าผิดขออภัยค่ะลองเบิ่งว่า พรรคนี้มันดีแต่พูดหรือเปล่า พรรคนี้บริหารเป็นหรือเปล่า พรรคนี้ถ้าได้รับโอกาสไปจริงๆทำได้อย่างที่พูดหรือเปล่า ลองดู ปีเจ็ดสิบจะได้มั่นใจส่งเราไปเป็นรัฐบาลตัวจริงเอาไม่เอา ขอบคุณหลายๆค่ะน้องพึ่ง ดีใจหลายๆได้มาพ่อพ่อพ่อแม่แม่อยู่ขอนแก่นน้องพึ่งว่าวลาวออกเหนือจากน้อยพ่อเป็นคนลาวพวนอีพ่อเป็นคนอุดร มันฟังแปลกๆอยู่มันบอ บ้านเมื่อกี้เขาว่าน้องพึ่งเป็นคนเหนือหรือเป็นคนลาว <laughs> แต่ว่าอยู่บ้านอยู่อยู่อีสานก็ว่าจังซี่อยู่อุดรก็ว่าจังซี่ถ้าไปสุพรรณก็เอ้ยสู่เอ่อโคกศรีสุพรรณอยู่สกลนครก็สิว่าไปไทยย้อจากน้อยเป็นสาวภูไทยจ้ะ เพื่อนี้ได้โอกาสมาเยี่ยมมายามพ่อแม่พี่น้องชาวขอนแก่นก็มาขอโอกาสเนาะบ่ได้ว่าอีหยังหลายแค่มาให้ความมั่นใจว่ามันมีสี่เหตุผล ที่นครขอนแก่นเปลี่ยนได้แน่นอน ขอโอกาสครั้งนี้ให้กับเบอร์สี่ลองเบิ้งคันเลือกคือเก้ามันก็ได้คือเก้า คันพ่อแม่แม่เห็นแล้วว่าให้โอกาสผู้เดิมๆคนเดิมๆกุ้งเดิมๆมาหลายปีแล้วมันก็มีอีหยังเปลี่ยนไปและสำคัญหลาย เป็นอย่างสี่ปี ล้าน ให้ไทยชีวิตเราดีขึ้นจังซี่เที่ยนี่ลองเบิ้งบ่ดีบ่ต้องเลือกใหม่ บ่ดีก็ให้มันอายไปยังสสไปเลยไอ้พวกสิได้อายมุดปิดหนีไปเลยคันเฮ็ดไว้บ่ดี คันเฮ็ดบ่ดีนี่สสก็เป็นตาย่านแหละ ถ้าแม่เลือกคนอื่นน่ะคันเขาว่าสนใจเขาละเลยน่ะแม่สิไปว่านะไผแม่สิไปฟ้องไผ แต่คันเลือกพรรคประชาชนคันพี่อ๊อฟเฮ็ดบ่ดีฟ้องสสฟ้องสจ ย่างไปบอกว่าเอากูเลือกมึงอีกเด้อคันนายกว่าเฮ็ดให้มันดีน่ะนี่สิได้แม่นบ่ เพราะเราทรงเป็นพรรคเพราะฉะนั้นขอความมั่นใจอีกเที่ยวนึงเที่ยวสุดท้ายค่ะบ่ใช่เวลานานสิบเอ็ดพฤษภาบัตรนายกกาเบอร์ บัตรนายกกาเบอร์ โอเค มั่นใจแล้วเหลืออีกใบหนึ่ง บัตรสีเขียวแม่เบิ้งดีๆเด้ออย่ากาเกินเด้อกำปากกาในมือไว้ให้ดีเด้อ มันกาหลายอัน กาย่ำคันแม่ไปเฮ็ดจุดตัดไหล เสีย พ่อกำปากกาในมือไปเลย อันนี้ดีแน่นอนดีที่สุดในบ้านแล้วไหลลื่นปื๊ดสิเนาะ บรรจงกา สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ
ห้า หก
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเอ็ด ยกทีมค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆกับสสพึ่งพนิดามงคล